พวกเราคงได้ชมความงามของวัดพระแก้ว วัดคู่บ้านคู่เมืองของเราชาวไทย เป็นวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระบรมมหาราชวัง วัดพระแก้วนี้ก็เป็นวัดหลวงที่สำคัญในการจัดงานพระราชพิธีต่างๆ สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2325 ในรัชกาลที่ 1 ช่วงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์และต่อมาก็ได้มีการสร้างพระมณฑปหอระฆัง พระอุโบสถ และมีงานสมโภชฉลองอย่างยิ่งใหญ่ในปีพ.ศ. 2352 จากนั้นสมัยรัชกาลที่ 3 ถึงร.5 ก็ทรงปฏิสังขรณ์เรื่อยมา จึงต้องมีการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ทุก 50 ปี พระศรีรัตนเจดีย์สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2398 รัชกาลที่ 4 ตามแบบพระมหาเจดีย์ในวัดพระศรีสรรเพชญ เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่ทรงอัญเชิญจากศรีลังกา พระวิหารยอดเรียกอีกชื่อว่าวิหารขาว สร้างในสมัยรัชกาลที่ 1 เพื่อประดิษฐานพระเทพบิดร ซึ่งแต่เดิมนั้นเป็นเทวรูปสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง พระปรางค์ 8 องค์หรือพระหัสดางมหาเจดีย์ สร้างไว้เพื่อเป็นพุทธบูชาแด่พระรัตนตรัย สมัยรัชกาลที่ 6 ก็ทรงสร้างปราสาทพระเทพบิดร ภายในประดิษฐานพระบรมรูป พระบรมราชจักรีวงศ์รัชกาลที่ 1 ถึง 5 มีพระบรมราชโองการให้มีการถวายบังคมพระบรมรูปเป็นประจำทุกปีในวันที่ 6 เมษายน ซึ่งทรงกำหนดให้เป็นวันจักรี พระสุวรรณเจดีย์สร้างในสมัยรัชกาลที่ 1 เพื่อเป็นการอุทิศแด่พระราชบิดาและพระราชมารดา หอพระคันธราชเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปขอฝน ในพระราชพิธีวันพืชมงคล พระแก้วมรกตเดิมทีพบในปี 1977 ประดิษฐานในเจดีย์วัดป่ายะ หรือวัดพระแก้วจังหวัดเชียงราย จากนั้นได้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ที่เมืองเชียงใหม่ หลวงพระบางเวียงจันทร์จนมายังวัดพระแก้ว ในปัจจุบันรวมอายุได้ 588 ปี ในรัชกาลที่ 1 ทรงสร้างเครื่องทรงฤดูร้อนและฤดูฝน ในรัชกาลที่ 3 ทรงสร้างเครื่องทรงฤดูหนาวเป็นทองคำ 32 กิโลกรัม หอระฆังบนมณฑปทรงสี่เหลี่ยมนั้น ระฆังนำมาจากวัดสะเกตมีเสียงไพเราะ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นศิลปะแบบอังกฤษ และทรงเปลี่ยนเครื่องยอดเป็นปราสาทสามยอดสวมบนพระที่นั่ง เหมือนฝรั่งสวมชฎา เปรียบดังว่าไทยเป็นอิสระไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร ส่วนพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทสร้างในรัชกาลที่ 4 ใช้เป็นสถานที่ปลดเปลื้องเครื่องทรงของพระมหากษัตริย์หลังจากเสด็จกลับวัง ส่วนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทรัชกาลที่ 1 ทรงสร้างโดยเลียนแบบพระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาท เมื่อปี 2325 ทรงใช้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นรัชกาลที่ 1 ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่พวกเราตลอดไป